ในคอม
ใน นี้เป็นชิ้นปกนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นปกนะคะ สมัยนี้เราก็เย็บปกก่อนเนาะ เย็บปกก่อนนะคะ คือบางคนเขาก็อาจจะไม่ต้องใช้เข็มหมุดนะคะ ก็อาจจะแค่จับจับให้มันเท่ากัน อ่า แต่เรา เราถูกเรียน <laughs> ถูกเรียนหรือว่าถูกสอนมาแบบนี้นะคะ ถูกสอนมาแบบว่าเอ้ยต้องใช้เข็มกลัดนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเหมือนติดนะคะ ติดการใช้เข็มกลัดก่อนที่จะเย็บ อ่า กลัดเข็มเนาไว้ก่อนนั่นเอง แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บได้เลย อ่า เย็บ เย็บปก ตรงนี้เดี๋ยวเรา เย็บกันไว้ด้วยนะคะ อ่า เย็บกันตรงนี้ไว้ด้วย ทำไปทีละสเต็ปนะคะ เดี๋ยวทำปกไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกให้เหลือสัก เซนนะคะ ช่วงนี้เราก็ขีบนิดนึง ขีบให้เป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีบปกแบบนี้เลย อ่า ปก นี่เป็นปกฮาวาย อันนี้เป็นด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปรีดนะคะ รีดรีดให้เรียบแล้วค่อยมากลับนะคะ ด้านใน ก็กลับมานะคะ ใช้เข็ม นะคะ ใช้เข็ม เพื่อที่จะ สะกิด สะกิดปก นะคะ สะกิดปกให้มันสวยๆแบบนี้ อ่า แล้วเราก็ไปรีดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราได้แล้วเราก็จะมาเย็บ เสื้อตัวนี้จะเป็นงานต่อจีบด้านข้างนะคะ งานต่อจีบด้านข้าง เราก็เลือกชิ้นข้างหน้ากับข้างหลังมาต่อกันก่อนเลยนะคะ หน้ากับหลังต่อกันก่อน อ่า หน้ากับหลังต่อกันเรียบร้อยแล้ว เพราะมันจะมีชิ้นจีบตรงเนี้ยนะคะ จีบข้างๆอย่างเงี้ย เราค่อยมาใส่จีบแล้วก็ไปต่อกับชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสเต็ปไป นี่คือการต่อด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ต่อด้านหน้ากับด้านหลัง ที่สำคัญเราให้ลายตรงกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราวางเป็นผ้าตามลาย ตรงอยู่นะคะ นี่นิดนึงนะคะ ไม่ตรงนะคะ อ่ะ นี่ อ่ะ ชิ้นนี้ก็ได้อยู่ เสร็จแล้วเราค่อยไปใส่จีบกันนะคะ จีบข้าง หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะคะ อ่า ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เราก็มาทำจีบนะคะ เราก็มาเย็บจีบ จีบต่อสะโพกตรงนี้นะคะ ตัวนี้เวลาเราทำจีบนะคะ เราก็จะให้มันโค้งๆนิดๆช่วงสะโพกเนาะ ถ้าเราจะทำจีบตรงเลยเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน อ่า แต่เวลางานออกมามันจะทื่อๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปต่อช่วงนี้ก่อน แบบนี้ ต่อแบบนี้นะคะ ต่อเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ค่อยไป อ่า ต่อกับชิ้นนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อกับชิ้นนี้อีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปเจาะกระเป๋าเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นทรงนี้เลย ประมาณนี้นะคะ นี่คือชิ้นหน้า จะประมาณนี้ แล้วก็มีเจาะรังดุมด้วยนะคะ เจาะรังดุมและเจาะกระเป๋า เมื่อเราต่อชิ้นนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ชิ้นข้างๆนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นข้างหลัง อันนี้ก็เป็นข้างหน้าเนาะ ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็มาต่อชิ้นนี้ ชิ้นนี้ต่อยาวเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยต่อชิ้นหลังนะคะ ต่อเรียบร้อยแล้วค่อยมาเจาะรังดุม แล้วก็เจาะกระเป๋าพร้อมกันไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะกลัดก่อน ให้เท่ากันก่อนนะคะ เจาะกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เจาะกระเป๋าสองข้างเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเสื้อที่มีกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสองข้างแบบนี้นะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อป้ายนะคะ ป้ายงานป้ายปกฮาวายแขนในตัว กระดุมหกเม็ดนะคะ กระดุมป้าย ต่อไปเราจะไปเจาะกระดุมนะคะ หลังจากเจาะกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพอเราเจาะรังดุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขีบเลย ขีบเป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปด้านในแล้วก็ไปรีดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเย็บ แล้วเราก็มาพับนะคะ เวลาเรารีดเสร็จแล้วเราก็จะพับสองด้านอย่างนี้นะคะ อ่า สองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ พับให้เป็นกระดุม ให้เป็นกระดุมแบบนี้นะคะ เจาะครบแล้วนะคะ เราก็รีดนะคะ รีด รีดฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็รีดมาอย่างนี้ รีดเสร็จแล้วเราก็ จับกระดุมแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่า สำหรับงานเจาะรังดุมของเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะรังดุมหกเม็ด เราก็จะใส่ปกเลยนะคะ อ่า ปกสาบนะคะ ปกสาบ เราก็ตัดเหมือนกันเลยนะคะ ปกสาบ ผ้าชิ้นนี้จะเป็นผ้า สีอ่อนนิดนึง แต่นี้ก็เดินเส้นไว้ด้วยนะคะ เดินเส้นเป็นด้ายถี่ไว้ด้วย เวลาเราขิด ผ้าจะได้ไม่ลุ่ยนะคะ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ติดกระดุมค่ะ รีบเอามาโชว์กันก่อนนะคะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ ปก อ่า เทเลอร์นะคะ แล้วก็เจาะ กระเป๋า กระดุมป้ายหกเม็ดนะคะ ช่วงต่อข้างๆนะคะจะเป็นจีบ จีบระบายสวยๆแบบนี้เลยจ้า